สวัสดีครับทุกคน ผมน็อตดลพักนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูชีวิตประจำวันของเจ้าของร้านโดนัทที่เปิดเร็วที่สุดในแฟรนไชส์ คุณอยากรู้ไหมว่าคืออะไร ไปดูกัน จริงๆแล้วผมอ่ะไม่เคยคิดแล้วว่าตัวเองเนี่ยจะมาทำร้านโดนัทนะครับ แต่วันนี้ผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นเจ้าของร้านที่เปิดบริการตั้งแต่ตีห้าถึงหนึ่งทุ่ม คุณฟังไม่ผิดว่าตีห้าถึงหนึ่งทุ่ม ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เช้าผมตื่นมาพร้อมกับลูกชายผม ตุงตุ้ง เรานอนกันง่าย มีแค่ที่นอน หมอนสองใบ ผ้าห่มสองผืน แต่นอนหลับสบายมาก ตุงตุ้งเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารัก เดินไปเดินมาในร้านคอยเป็น คิว ซี ตรวจงานให้พ่อว่าขนมไหนดีไม่ดี <laughs> ที่ร้านเราเนี่ยมีทำงานเป็นทีมมีแค่สามคน ก็คือพ่อแม่และก็ผม แต่ทุกคนมีหน้าที่สำคัญหมดเลย เริ่มจากพ่อผมเองเป็นผู้เชี่ยวชาญการตีแป้ง คือจะมีการแบบอะแดปแป้งนู่นนี่นี่ต้องพ่อผมเลย และพ่อผมเป็นคนที่ตื่นเช้ามากๆ ตื่นเช้ามืดเรียกได้ว่ามาตั้งแต่เที่ยงคืน เพื่อตีแป้งให้ได้เนื้อสัมผัสที่ดีที่สุด ซึ่งกระบวนการทำมันยากเนาะ และใช้เวลา บางทีผมแอบมองพ่อทำงานเห็นความตั้งใจในทุกครั้งที่ตีแป้งเหมือนปั้นความสุขให้ลูกค้าเลย ส่วนแม่ผมเองบอกเลยว่าเป็นซุปเปอร์แม่เลยล่ะครับ นอกจากที่จะต้องช่วยผมแต่งหน้าทำขนม แล้วแม่ยังต้องเป็นพนักงานหน้าร้าน และเป็นเชฟทำพิซซ่า แล้วก็เครื่องดื่ม ลูกค้าหลายคนชอบมาทานพิซซ่า ซึ่งผมเองทำได้ไหมทำได้ แต่ไม่สวยเท่าแม่ทำ แม่ผมนี่คือมีฝีมือด้านการทำอาหารที่แบบออกมาหน้าตาน่ากินเนี่ย บอกเลยว่ายกนิ้วให้เลย บางคนบอกว่าได้กลิ่นหอมๆจากที่ร้านลอยไปถึงข้างหลังเดินตามมาเลย ก็ยังมี วันวันหนึ่งของเราเนี่ยบอกเลยว่าวุ่นวายกันมากครับ ผมกับแม่ต้องคอยสลับกันวิ่งไปบริการลูกค้าในระหว่างที่ทำขนม บางครั้งมีลูกค้าเข้ามาหลายคน แต่ผมก็อยู่หน้าร้านคอยรับออเดอร์จัดระบบ แล้วก็ส่งออเดอร์ให้แม่ทำต่อ และผมก็คอยดูหน้าร้านคอยดูแลลูกค้า เวลาลูกค้าสั่งอาหารเครื่องดื่มและพิซซ่า แม่ทำเครื่องดื่มกับโดนัท เราคอยช่วยกัน บอกเลยว่าเมนูเด็ดของร้านเราเนี่ยที่ขายดีที่สุดณเวลานี้เลยนะ บอกเลยคือบอลสุ่มไส้ เป็นโดนัทบอลที่ประยุกต์จากโดนัทบอลลิงน้ำตาล แล้วก็โดนัทบอลอัดไส้ครีม แต่เราทำให้มันเอามาเคลือบช็อกทั้งลูก แล้วก็อัดไส้โดยการสุ่มไส้ เรียกง่ายเลยคือสุ่ม อ่า ได้ไอเดียมาจาก ตุ๊กตาสุ่มซีเคร็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็เลยเอามาทำลูกละห้าบาทเอง บอกเลยว่าแป้งนุ่มคูณสามไปเลย วันวันหนึ่งผมทำเป็นร้อยลูกอะหมดเกลี้ยง คือผมทำมาจากที่เรียกได้ว่า แต่ก่อนอะจะมีปัญหาก็คือเด็กน้อย เรียกได้ว่าเด็ก หนึ่งถึงห้าขวบเนี่ย จะ ทานขนมแล้วโดนัทแต่ทานแต่หน้า ยกตัวอย่างเช่นหน้าช็อกโกแลตโดนัทใช่ไหมจะทานแต่ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วก็ทิ้งเนื้อแป้ง พ่อแม่ต้องเป็นคนรับต่อถูกไหมหรือไม่ได้ก็ทิ้ง ผมเลยเห็นว่าเออ งั้นทำอะไรที่มันทานง่ายก็คือบอลสุ่มไส้ ทานได้ ปรากฏว่าผู้ใหญ่ก็ดันชอบ นอกจากนี้ผมยังมีเมนูพิเศษที่ไม่เหมือนใคร อย่างเช่น เจลชาเขียว ชาไทย ช็อกลาวา และผมตั้งใจจะคิดค้นเมนูใหม่ๆ ทุกๆเดือน เดือนละหนึ่งเมนู ช่วงเช้าที่ร้านเนี่ยจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นเยอะมาก ก็คืออย่างเช่นการใส่บาตรทุกวัน จะมีหลวงพ่อและหลวงพี่มาบิณฑบาตอยู่หน้าร้าน เป็นการเริ่มต้นวันที่ดี พอถึงประมาณเก้าโมง ผมจะเตรียมขนมไปขายโรงพยาบาล พ่อผมจะคอยเตรียมของจัดของดูความเรียบร้อย เพราะผมเป็นคนขี้ลืม แต่ก่อนไปทุกครั้ง ผมจะทำกายภาพ เรียกว่าง่ายๆว่า เป็นกายภาพบำบัดของตัวเองแล้วกัน ในการดึงข้อวันละสิบที เพราะต้องนั่งขายเป็นระยะเวลานาน ผมก็ไม่รู้นะ ผมแค่อยากดึงข้อเออ แต่มันก็กลายเป็นผลดี และสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆเลยก็คือ การได้นำขนมไปใส่ตู้ปันสุขที่โรงพยาบาล ทุกๆวัน ในวันที่เราไปขาย ขนมผมบอกกันเลยว่ามันอยู่ได้สามวัน และยังนุ่มอร่อยเหมือนเดิม แม้รูปร่างอาจจะไม่ดูสวยสด แต่รสชาติยังคงคุณภาพ การันตีจากลูกค้า ก็ยังบอกว่าทำไมถึงเอา เอาขนมไปใส่ตู้ปันสุขเยอะจัง ผมก็บอกตรงว่ามันเป็นขนมที่หน้าตาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี แต่มันยังทานได้ ผมไม่อยากทิ้ง ผมเลยเอามา ส่งต่อให้คนที่หิวหรือว่าไม่มีเงิน ได้ความสุขเล็กๆ แม้จะไม่มีเงินซื้อก็ตาม ให้คนที่โรงพยาบาลมา ก็ยังดีกว่าเอาไปทิ้ง การได้พูดคุยกับลูกค้าเป็นความสุขอย่างหนึ่งของผมเลยนะครับ คือทุกครั้งที่มีคนมาซื้อ ผมจะชอบถามว่าซื้อไปฝากใครครับ เวลาเขาตอบว่าซื้อไปฝากลูกฝากหลาน ผมก็จะแบ่งปันความสุข ความรู้สึกตอนเด็กๆว่า ผมก็ชอบให้พ่อแม่ซื้อขนมมาฝาก ทุกครั้งกลับจากโรงเรียน แล้วเจอขนมในตู้เย็น มันมีความสุขมากๆ คุณเป็นเหมือนกันไหมตอนเด็กๆ ช่วงบ่ายเนี่ยระหว่างที่รอลูกค้า ผมจะหาเวลาอ่านหนังสือบ้าง เล่นเกมบ้าง คือตอนนี้กำลังสนใจหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจที่ชื่อว่าขายน้อยแต่กำไรมาก เพราะอยากพัฒนาร้านให้ดียิ่งขึ้น โดยการที่ เพิ่มความว้าวของเมนูหนึ่งเป็นสิบว้าว และให้ลูกค้า รู้สึก ตกใจเหมือนบอลสุ่มไส้ หลังห้าโมงเย็นไปแล้วเนี่ยจะเป็นเวลาที่ผมดูแลสุขภาพตัวเอง ผมจะโดดเชือกวันละยี่สิบนาทีออกวิ่ง สลับเดิน วันละสามสิบนาทีพยายามทำให้ได้สี่สัปดาห์เอ้ยขออภัย พยายามทำให้ได้สี่วันต่อสัปดาห์ ยกเว้นว่าถ้ามีงานพิเศษเข้ามากฐินงานบุญหรืองานวันเกิดงานขาวดำที่เขา ให้เราทำและต้องการรับงานเช้า ผมก็ต้องเตรียมของ อาจจะไม่ได้วิ่งแต่ผมก็จะพยายาม บริหารมันเพราะผมมีความสุขในการที่โดดเชือกแล้ววิ่งนะฟังเพลงอะไรเงี้ยผมมีความสุขมาก ทุกวันนี้ ผมมีความสุขมากๆกับการที่ได้ทำร้านโดนัทครับ ซึ่งคนที่สนับสนุนผมแต่แรกเลยคือภรรยาผม และก็พ่อแม่ผมก็เช่นกัน ทำให้ผมได้ทำงานกับครอบครัวได้เจอผู้คนโอ้วันละเกือบร้อยคนอ่ะคือคนลงไปโรงพยาบาลนะและได้ฟังเรื่องราวดีๆและได้แบ่งปันความสุขให้คนอื่น ถึงจะเหนื่อยบ้างแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของลูกค้าเห็นความตั้งใจของพ่อผม เห็นความ สุขของแม่ผม เห็นความขยันของแม่ที่ทำงานทั้งหน้าร้านและหลังร้าน มันให้ผมแบบมีกำลังใจทำต่อไป และนี่แหละมันคือรู้สึกว่ามันคือที่ของผม ถ้าชอบเรื่องราวครอบครัวของผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและ อี พี หน้าผมจะพาไปดูเบื้องหลังการทำโดนัทบอลสุ่มไส้สูตรพิเศษ